เอาละครับเนี่ย DIY นะครับ บูทหลวมนะครับ บูทคันเกียร์หลวม อันนี้ผมก็หาพลาสติก บูทนี้ จับไม่หลุดออกเลยนะครับ บูทตัวนี้ บูทข้างในตัวนี้ หลวมออก หลุดออกเลย ผม DIY เอา กาวร้อนกับพลาสติกนะครับปิดรูปิดหัวเดือยนี่นะครับ แน่นปึกเลยนะครับ เดี๋ยวล้างใส่จาระบีตรงนี้ไปใหม่นะครับ ใส่กลับไปใช้ได้เหมือนเดิม ตอนแรกนะครับเกียร์3กับเกียร์4เข้าได้เกียร์3เกียร์4เกียร์1เกียร์2เข้าไม่ได้5เกียร์4เกียร์5ไม่เกียร์5ถอยหลังไม่ได้นะครับ นี่มา DIY ครับเปิดดู ครั้งแรกนะครับ ดูกลไกมันนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าไปซื้อชุดใหม่ยกชุดนี้น่าจะ เป็นพันหรือว่า500-600นะครับ ผมก็มา DIY นะครับ ตัวนี้มันสึกนะครับมันหลุดออกจากเดือย ก็ DIY ใหม่นะครับเอาพลาสติก ติดกาวร้อนยัดติดปิดหัวนะครับ แน่นปึกแล้วครับเนี่ย ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปใหม่ อันนี้คือบูชคันเกียร์ครับรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับเครื่อง 2007 นะครับเบนซินนะครับ เข้าเกียร์หนึ่งทีก็ดีดหลุดนะครับ เดี๋ยวลองทำดูใช้ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวประกอบกลับคืนนะครับ